ครับ ผมตุ้ยธีรภัทร์ผู้จัดการจากศูนย์รักสุขภาพ ตัวแทนจำหน่าย ดีคอนแทคเอ็กซ์ ของแท้ 100% จากบริษัท ดีคอนแทคเอ็กซ์ สินค้าเกรดพรีเมียม มีสารประกอบตั้งต้นจากธรรมชาติ คุณภาพสูง 10 ชนิดอัดแน่นใน 1 เม็ด ทานแล้วเห็นผลรับชัดเจน เพราะ จัดจำหน่ายมาแล้ว 12 ปี และลูกค้าหลายคนที่เคยใช้ ทุกคนบอกว่าลองแล้วรักเลยไม่เปลี่ยนใจไปไหนอีกแล้ว 1 กล่องบรรจุ 3 แผง แผงละ 10 เม็ด รวมเป็น 30 เม็ด บริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง หากลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อสั่งซื้อเพื่อทดลองทานได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ครับ ผมตุ้ยธีรภัทร์ยินดีดูแลรับใช้ท่านดุจญาติมิตร และขอเชิญรับชมรีวิวจากผู้ทานจริงได้เลยครับ
แม่มีอาการคันตาแสบตา เป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
อาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น
เป็น ต้อกระจกมาทานยาอันนี้ก็คือได้ผลอันนี้แค่ได้2 เดือน ไม่ต้องไปผ่าตัดคือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
เป็นต้อกระจกมาเกือบ20 ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตาตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นขับรถไม่ได้
ค่ะ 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 หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปใน1กล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะ
ค่ะ
ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
เป็นต้อกระจกค่ะ เขาก็บอกว่าอะไรอ่ะผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
อ๋อก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัวแพ้แสงสว่าง
คุณแม่ทานไปเพียงแค่1กล่องกว่าๆนะคะก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค